ยายแปดสิบจ้า
โอ
ออกเงินวันมันจ้า
้สวัสดีค่ะ ถ่ายทุกที่วันนี้ที่ห้วยผึ้ง
หนูขายพอกินจ้า
อัน แตงโมขายลูกละยี่สิบบาท
ซื้อมาก็เป็นกิโลก็แพงแต่ขายกำไรติดน้อย
ยังคือขายถูกแท้
มันใกล้หมดเราจะไปรับใหม่ จ้าหนูก็เอารถนี่มา เติมน้ำมันไม่แพงในรถกระบะ
แตงโมลูกละยี่สิบบาท
จ้า
ชิเลอป้ายเจ้านั่นนะ
ฮะ
ป้ายตะคิน เดี๋ยวคนไม่เชื่อ
ไฟก็สวยด้วยนะ
ลูกละยี่สิบบาท
ไฟก็สวยนะ
ดูสิแตงโมลูกลูกเท่า แต่คนขายขายยี่สิบบาทเอง
อืมหนูขายจะมาหากินสองสามร้อยกับขาย
เหรอ รับมาจากไหนอะแม่ค้า
กาฬสินธุ์จ้า
กาฬสินธุ์บ่
จ้าแมน
อ๋อ ไอ้ที่ที่ที่
แตงโมบะหมู่บ้าน
หมู่บ้านอะไรนะ
หนูจำไม่ได้จ้าจ้า อ่านภาษาไทยไม่ออก
อ่านภาษาไทยไม่ออก เป็นคน
จ้า กัมพูชา
เป็นคนกัมพูชา
อันแฟนคนไทย
แต่แฟนเป็นคนไทย
คนกาฬสินธุ์
แฟนเป็นคนกาฬสินธุ์มาขายแตงโมลูกละยี่สิบบาท
จ้า แฟนเป็นคนป่วย
ดูสิโอ้ยทำไม
หาหา
ขายถูก
หาขายของเลี้ยงก่อนลองคนตายก็จำกลับบ้าน แตงโมจ้าขายถูกๆจ้า
แตงโม ดูสิ อันอันอันในรถนี่ก็ยี่สิบบาทหมดบ่
ไม่อันนี้ก็ลดได้จ้าก่อนนะทานลูกไปเล็กเคียงทางนู้นทางนู้นเรียงใจ
ไม่ อ๋อ อันลูกเล็กก็ราคาก็ลดลง
จ้าแมน ขายหมดจ้าสาวสาวบาทแม่
แล้วมัน แล้วมันได้กำไรไหมอะ
แม่มันหลดนี้หนูซื้อพูดถึงอ่ะอ๋อสองพันหนูขายบานสองพันสามร้อยสองพันสี่ร้อยหนูก็เอา
อ๋อ
หนูซื้อกับข้าววันวันกิน
เอาเหรอ
จ้าก็ใครก็ไม่รู้แฟนไม่มีงานทำคนป่วย
แล้วแฟน แฟนไม่มีงานทำก็เป็นคนป่วย
จ้าก็หาซื้อกับข้าววันวันนึงเอากินเจ้าก็อยู่แค่นี้นะป้าจ้า
แล้วลูกอะ แล้วลูกล่ะ
ไม่มีจ้า
ไม่มีลูก
ลูกตาคนไทยมีแต่ก็มีครอบครัวหมดไม่มีมีแต่สองคนยายจ๋าหากิน
ดูสิแตงโมลูกละยี่สิบบาท
จ้า ไม่
ขายแค่ให้มันออก
จ้าแม่นะถ้ายังขายแพงโตกลัวขายไม่หมดก็ไม่มีตังค์ซื้อกับข้าวกิน
อืม ขายเพื่อให้ได้สตังค์ไปซื้อข้าว
จ้า
เขาไม่มีนาบ่แฟน
ไม่มีจ้าจ้า
ไม่มีเหรอ
อะไรก็ไม่มีมีแต่ตัวสมัยก่อนก็ทำงานทำเชื่อมแต่ทุกวันนี้
อ๋อเหรอ เขาไม่สบายก็เลยไม่ได้ทำ
จ้าก็หกสิบหกแล้ว
อืม
คนโลมีคนโลกมาวานโลกคมดานให้โลกตาย พูดอะไรก็
เออ ใครมาช่วยก็ซื้อหน่อย
ไม่ได้
เมื่อกี้ซื้อไปแล้วลูก
คนเหนื่อยจ้า
เมื่อกี้ก็ซื้อไปแล้วลูกหนึ่ง
ค่ะ แต่ตอนเช้ามาหนูก็ขายยี่สิบห้าสองลูกก็ห้าสิบนะจ้า
สองลูกห้าสิบก็ถูกนะ
แล้วนี่มา คนก็จะกลับบ้านแล้วก็ลดราคา ลูกก็สาวจ้า
ลูกละยี่สิบบาท ลูกใหญ่มาก่เลย
ใช
อ๋อ
เอ้ย
อ๋อ
จ้ากับลูกนี่อ้างไตจ้า
ดูสิลูกละยี่สิบบาทหาเงินซื้อข้าว
จ้าแมน
เออ
ไอ้จ้ะ ไม่มีจ้า แต่สมัยนึงมากันไปสามสิบห้า
อืม อืม
สดๆค่ะปลอดสารพิษ
ผักสด ปลอดสารพิษบ่จ๊ะ
จ้าบ่ได้ฉีดยา
อัน อันนี้ผักอิหยังเกาะ ผักอิหยังเกาะ
อันกวางตุ้งของเต้กับสลัดแก้วค่ะ
กวางตุ้งฮ่องเต้ อันนี้ก็กำละสิบบาทบางแน่กำมาเลอมาล่า
สิบบาทกำใหญ่ๆไปเลยอีแม่เบิ่งก่อนเด้อ
กวางตุ้งฮ่องเต้
ค่ะมาจากประเทศนอกเขาได้ในมันเนี่ย
อ้าวประเทศไทยบ่มีบ่
ก็บ่รู้กันเนาะข้อยบ่เคยซื้อข้อยรู้แต่ว่าเขาเอามาเที่ยวนะ
อ๋อนี่เขา
ลูกมาเที่ยวเอาในมาให้
ตำกล้วย
สลัดแก้วกวางตุ้งฮ่องเต้
อันนี้ตำกล้วย ตำสามปี ขายดีบ่
ไม่ได้ขายจ้ะ
เห็นขาย เห็นขายทุกนัดเลย
จ้า
โอ้ ยำบ่ค่อยได้เดี๋ยวนี้ แต่กี้มักมัก
นี่เศร้าอยู่
อันสายๆไปขายอยู่ไส
กลับบ้านเลยจ้า
อ๋อกลับบ้าน บ้านอยู่แถวใดจ๊ะ โพนทองพู้นบ่ อ๋อ ทาง ทางไข่นุ่นแม่นบ่ โพนทอง
อยู่ร้อยเอ็ด
ซื้อขาย
จ้างไปตำบ่ ผักสดๆที่แม่มาเด้อ
ขายส้ม ส้มหมูบ่เอ่ย
ต้มเนื้อ
ส้มเนื้อ เอามากินเนื้อ
บ่กินเนื้อเป็นหยังคือบ่กินเนื้อ
เซากินมาโดนแล้ว อันนี้อดีต
อะไรค่ะขนมหวานขนมหวานไทย
เดี๋ยวนี้อดีตสาว สาวทำงาน
ๆโรงงาน
โรงงาน
มาขายของหวาน
ตอนนี้ ตอนนี้ early บ่ early หรือเกษียณ
จ้า เอลี่เอลี่
early ทุกวันนี้ก็มาขายขนมหวาน
จ้า
ทำเองอร่อยเอง <chuckles>
ค่ะอร่อยรับรอง
อร่อยแน่นอนอยู่แล
อร่อยแน่น้อน
ว
อืมเดี๋ยวจะซื้ออะไรเนาะ
อืม
อันไหนคะ เดี๋ยวเหลือแต่ไอ้สาคูค่ะ
ลืมแล้วอ่ะชีวิตโรงงานน่ะ
ของหมู ค่ะ
ลืมแล้วบ่
ค่ะ
ลืมแล้ว <laughs>
ลืมไปละ
ถุงนึงค่ะถุงเท่าไหร่
สิบบาทค่ะ
ถุงละสิบบาท ถุงละสิบบาท มึงแน่ถุงมาเลยมาล่ะ
ถุงเบลเลอร์ค่ะ
อร่อยอยู่อ้าวสองถุง
ได้
นี่ อดีตก็ทำงานโรงงานมานานนมจนกระทั่งเขาบอกว่าไปซะเถอะ
<laughs> เขาไล่ออก
<laughs> เขาไล่ออกแต่เขาก็ให้เงินเด้
จ้า
เออ ทุกวันนี้ก็คือ
นี่ราคาอาชีพอยู่บ้าน
อาชีพอยู่บ้าน อาชีพนี้ถาวรและมั่นคง
ค่ะ ค่ะถาวรค่ะ
<laughs> มีความสุขดีเนาะ
จ้า เป็นเจ้าของเองเนาะ
สิบบาทยี่สิบบาท
จ้าสิบบาทยี่สิบบาทฟักทองห้าสิบบาทค่ะ
ฟักทองห้าสิบบาทอู้แผ่นเบ้อเร่อเลย
ทองห้าสิบ
แต่ว่าไม่กินของหวาน
ค่ะ
โอเค ขอบคุณนะนางน้อย
ค่ะค่ะ
จ้า